สบายดี สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อ กับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นี่แหละ โอ้ย พามาเลาะเบิ่งข้าวเจ้าพี่น้อง คือมางามแท้ มันสิล่มเบิดแหละ ตัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย นาสาวบุญเองเนาะ ตัดเบิดแล้วพี่น้อง ยังแต่นาป้าเนาะ เนี่ย นาป้าเองก็ยังอยู่ ข้าวเหนียวนี่ยังอยู่ 3 ไฮ่นี่เด้พี่น้องนี่ ส่วนข้าวเจ้าก็ยังอยู่ 3 ไฮ่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังลงมือตัดอยู่พี่น้อง จั่งใดก็อีกบ่โดนก็คือสิแล้ว ฝนก็ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ตกอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้หั้นจักสิว่าจั่งใดเนาะ จักกะโพดโพอีหลีอหลอ เพิ่นลงเดือนลงยามละติเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเดือน 12 แล้วเนาะ บ่แม่นเดือน 7 เดือน 8 เด้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าหยอกกันไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่แหละพี่น้อง ข้าวเจ้าของเฮา สุกคักอีหลีนี่เด้ ส่วนทางนี้ก็เพิ่นตัดเนาะ เพิ่นตัดข้าวเจ้านี่เริ่มตัดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวเจ้าต้นมันสูง ถ้ามันล้มนี่ก็สิตัดบ่ได้ หากะตัดนาเฮาเบิดพี่น้อง ยังแต่ข้าวงันเนาะ ส่วนทางนาสาวบุญเนาะ อันนี้คือส่วนที่ว่าทางเฮาเฮ็ดนาป้าอันนี้ ส่วนทางนี้เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเฮานี่มีอยู่ 3 ไฮ่นี่แหละพี่น้องนี่ พาเลาะเบิ่งเนาะ ข้าวเจ้า หรือว่านาป้าเฮาหว่านเอาครึ่งหนึ่ง ส่วนนาป้าเฮาหว่านเอาครึ่งหนึ่ง ส่วนนาเฮาเองก็หว่านเอานะมีอยู่ 4 ไฮ่พี่น้องเอ้ย หว่านเอามีอยู่ 4 ไฮ่เนาะ ตอนนี้ทางเฮาก็อีกบ่โดนพี่น้องเอ้ย ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทางเพิ่นพากันตัดข้าวอยู่นี่ มันบ่ได้ตกลงลุ่มดอกพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง เพราะว่าทางเพิ่นตัดเอา ทางเพิ่นตัดเอาสองจัก ส่วนลูกชายตัดให้ป้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ อีตนป้าว่าซั่น ตัดให้ป้าแน่ว่าซั่นเนาะ ส่วนพ่อนี่ตัดของเฮาเองนี่ ข้าวเฮาเอง ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งก่อน ข้าวน้ำซ้ำปลาตอนนี้ก็ได้ ฝนก็ตก ฟ้าก็ดังอยู่เบิดมื้อเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ส่วนลูกชายเนาะ ตัดให้ป้า ทุกคนเลย ตัดให้ป้า ส่วนพ่อตัดนาเจ้าของเองเนาะ ข้าวเฮาหว่านเอานะ มัน เฮาตัดมันก็บ่ตกลงร่องมัน แต่ว่าช่วงมัดก็สิยากแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่ยากปานใดพี่น้อง ห้ำๆ ขึ้นโลดเนาะ เดี๋ยวส่วนนาป้า นาป้าอยู่ส่วนนี้เนาะ ข้าวเฮาหว่านก็บ่คือข้าวเฮาดำปานใดพี่น้องเอ้ย ส่วนนี่นาสะบุญยังทางนี้พี่น้อง นี่เด้ ยังข้าวทางนี้ ส่วนนี้เป็นข้าวนาหว่านเนาะ เฮาก็ได้ นี่ เป็นข้าวงันหรือข้าวใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นาสะบุญยังข้าวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ยังอยู่สี่ไฮ่เนาะ สี่ไฮ่กับแม่ตู้มันแหละพี่น้อง ถ้าว่าฝนบ่ตก ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แล้วทางนี้เนาะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง รอไปอีกพี่น้อง อีกจัก 4-5 มื้อก็คือสิพอเกี่ยวแล้วแหละ ก็ถือว่าสุกไวได๋ นี่ เห็นบ่ เพิ่นสุกไวนี่ เม็ดใสงามเนาะ เห็นบ่ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งซะก่อน นี่เห็นบ่ มามื้อนั้นยังเขียวๆ อยู่ได้ทุกคน เนี่ย ยังเขียวๆ มามื้อนี้แดงเลยนี่ ถ้ามันแดดนี่สุกไว ถ้าว่าอันฝนตกจังซี่มันก็นานสุกแล้ว อากาศมันเย็นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปส่องเบิ่งป้าก่อน บ่เห็นป้าเลยพี่น้องเอ้ย ดูเด้ ข้าวเฮาก็ได้เนาะ ฝนตกแล้วก็แดด แต่ว่าผู้ดำขึ้นมาอีกอยู่พุ้นน่ะ แดดคือซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย บัดฮอดเพิ่นตกเพิ่นก็ตก บัดเพิ่นอยากตกก็ได้ บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวไผได้ คือเว็นนี่ตกแฮงๆ นี่เด้ ปุ้ย อู้นี่ คือตาออนซอนพี่น้องเอ้ย ฮวงข้าวเนาะ ปื๊ดโต นี่แม่นคักแม่นแน่อีหลีพี่น้องเบิ่งแน่ นี่เด้ ส่วนทางนาเฮาเองก็สิยัง นี่พี่น้อง พอดีฝนตกลงมามัดบ่เบิดซ้ำนี่ เห็นบ่ ฝนตกก่อนมื้อเช้านี่ เลยไปตัดทางพุ้นต่อ ส่วนตัวนี้มัดแล้วก็กู้บ่ทัน ฝนตกก็เลยหยุดเนาะ ก็เลยหยุดก่อน ส่วนทางนี้ ปุ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ จะมางามแฮงแท้อันนี้ โอ้ งามงาม อันนี้ไฮ่นี่ก็เป็นข้าวหว่านเด้อทุกคน เป็นข้าวหว่านงามอยู่ไฮ่นี่ บัดไฮ่นี่นะบ่งาม ถี่โพดแล้วบ่งาม เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะขึ้นเทิงพี่น้องพุ่นน่ะ เออ หาพี่น้องเอ้ย ผู้ป้าจักเราเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังป้าน่ะ เกี่ยวข้าว เออ อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งข้างทางนั้นก่อนพี่น้องจักหน่อย นี่ อันนี้ก็หว่านนี่ หว่านช่วงนั้นห่างๆ แบบว่าเฮาฉีดยาบ่ได้นะ นี่เด้ ปกติไฮ่นี่นี่สิเคยใส่ข้าวดอเนาะพี่น้อง เฮาเคยใส่ข้าวดอปกติ แต่ปีนี้เพิ่นใส่ข้าวงันแถวนี้ เพิ่นหว่านเอาเด้ แต่ว่าเพิ่นเป็นไฮ่ใหญ่อยู่เนาะ เฮาใส่ข้าวงันกะแก่อยู่หั้นนะ เด้อ มื้อนี้มันหยังป้าเราเฮ็ดหยัง โอ้โห เราเจาะลงไปหยังอันนี้พุ้นนะ โอ้ ข้าวสุกเป็นนี่เรามาหาย้อนเกี่ยวเอานี่นะ เออ ป้าเอา มีหยังคือว่ามาเจาะเกี่ยวทางกลาง โอ้ แซมใส่นะ โอ้ เออ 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 ได้ยังร้อนนี่ สิเบิดแล้ว โอ้ โอ้ย เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งทางแคมมันคือๆ เนาะ ทางอันใกล้คันนานะ มาเบิ่งทางพี้แล้วบ่เป็นตาปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก กู้ข้าวก็บ่ทันซ้ำ บ่มีปลาขอนบ่ คิดว่าเอาปลาขอนได้นี่ คอยเกี่ยวไปแล้วเดี๋ยวหาป้าบ่เห็นซะดอก นี่เด้ นี่ อ้าว บาดนี้พี่น้องขนขึ้นมาแล้ว บัดนี้เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ยังแต่อันทันได้มัดบ่
ทันได้มัด
โอ้ นี่ เอา ขนขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนกับพะโล้พะงานอีหลีแล้วเนาะ เบิดเท่านี้ตัวมัดเนาะ แห้งอยู่บ่
ก็บ่แห้งปานใดเด้
บ่แห้งปานใด โอ้ เอาให้มันสูงๆ เทิงหั้นแหล้ว
สวดเด้อ เออ
มันจึง เพราะว่าคันว่ามันหาปกมันจังน้ำมันจังไหลเด้ พี่น้อง ฝนตกอยู่เบิดมื้อเนาะ เสียงฟ้าดังเตอะดังเตินอยู่ เบิ่งแน่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ มันแม่นข้าวหรือแม่นอีหยังอันนี้
จักมันหยัง
เบิ่งแน่ ข้าวหัวโปก้นลีบ ข้าวหว่าน ป้าว่าปีหน้าสิหว่านเบิดทุ่งว่ะ
เดือน 5
เออ ปีหน้าป้าว่าสิหว่านแต่เดือน 5 เบิ่งแน่พี่น้อง
จะให้หญ้าขึ้นหลาย
พู้นน่ะ เออ เตอ
เดือน 5
ให้มันสูงสิแหละ
เอ้า บ่แม่นได้เฮ็ดกันกองแบบ แม่นได้ นี่เนาะ
ขึ้นมา บัดข้าวเจ้าได้สิไปกองไว้ทางใดบาดนี้
ต่อน้ำมันนี่แหละ
ข้าวเรือเล้าได้ข้าวเจ้า
ต่อน้ำนี่แหละ
นาเฮาเองเบิดเท่านี้ ข้าวยังอยู่ โอ้ บ่นับหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวมันเหี่ยน มีแต่หญ้าเบิ่งแน่นี่นะ เบิ่งแน่ โอ้ย เบิ่งแน่นะ ได้ดอก 20 ห่วง
เด้อบางเจ้านะ ข่อยสิโกบได้บาง
นะ พูดมาแล้ว
เดี๋ยวจับกล้อง
บ่ได้หลายพี่น้องมื้อนี้ อันนี้บ่แม่น <laughs> ข้าวหัวโปอันนี้นะ ข้าวหัวโป มืดฝนก็มา โอ้ย จั่งใดเด้บาดนี้พู้นนะ
ตกบ่เลย
คักคักคัก ผู้ตกทางบ้านบ่จักอันนี้
เบิดทางบ้าน
โอ้ ทางสิเมือบ่ได้แล้วบาดนี้นะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย พู้นนะ นั่งเบิ่งป้าลาว ลาวกองข้าวอยู่ ฝนก็ตก พู้นนะ
เรียงในลงมาบัด
ยังไงได้สิว่า อยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่นะ ว่ากองข้าวใหญ่ส่ำใดว่าซั่นเนาะ โอ้ เบิ่งลงไปก่อน จะในป้าแล้วสิให้ โอ้ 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 พลาดแยงอะเนาะ พุ่นเด้ กองบักใหญ่ ใหญ่แต่เฟืองพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวกับเฟืองก็มานำกันแหละเพิ่นว่าเนาะ เบิ่งแน่ ทางฟ้าก็มืดมัว ฝนสิตก
เด้อ
โอ้ยเนาะ
โน่นผู้สิมาแต่เฮาผู้
โอ้ โง่นผู้ลอยสิมา ตอนนี้มันตกทางบ้านติตอนนี้
ตกอยู่บ้าน
เอาใส่บ่อนป้าเหยียบมันเนี่ยป้า ป้าเรากองข้าวอยู่เนาะ เบิดบ่บัดนี้ ยับก่อน หลีกทางแล้วก่อน มีแต่ข้าว 11 บ่อยู่นี่
11 ทั้งนั้น
เออ ข้าว 11 นาเฮานี่ใส่หลายปานใด
จัก หลายปานใด
ได้บ่สอบหนึ่ง
นาจักไฮ่ก็นี่
ตะกร้าจักตาจ้ะ
แล้วก็สามไฮ่
นาสามไฮ่
นาสามไฮ่เด้
ตัวไฮ่ก็เกี่ยวเบิดนั่นเด้ นา
ไฮ่ตัวนี้ว่าบ่นับหนึ่งแหละ
นี่บ่นับก็อย่า แต่ก่อนนี่สิได้ 20 สอบ ปีนี้ได้จักสอบบุ ได้แต่เฟืองปีนี้
โอ้ สามสอบ
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ คอยติดตามและให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เฮาก็อยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน กับบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาของเฮาเนาะ ตอนนี้ก็นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปก่อนพี่น้องเนาะ สำบายดีเด้อ